สำหรับฤดูฝนนี้ใครที่ต้องกำลังหาเครื่องสูบน้ำเอาไว้ใช้งานด่วนๆนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องสูบน้ำขนาด แปด นิ้วเลยนะครับ ตัวนี้บอกก่อนเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ แล้วก็มีพร้อมชุดลากจูงด้วยนะครับ ตัวนี้สามารถลากจูงเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ เนี่ยมีล้อมียางมีแหนบมีเพลาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบนะครับ ขนาด แปดสิบ แรงม้านะครับ นี่ลองดู ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบดีเซลเหมือนรถ หก ล้อ รถ สี่ ล้อกลางเราเลยนะครับ ตัวเดียวกันเลยที่เอาไปใช้งานนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องห่วงประหยัดน้ำมัน แล้วก็มีอะไหล่หาง่ายนะครับ ตัวนี้ประมาณคล้ายๆกับเครื่องอีซูซุเรานะครับ อ่าแล้วก็มาดูสภาพเครื่องยนต์เนี่ยผมให้ดูเครื่องยนต์ก่อนนี่ตัวนี้บอกก่อนเครื่องยนต์สภาพแห้งนะครับ แล้วก็คันเร่งอยู่ตรงนี้นะครับ เร่งใช้งานผ่อนลงง่ายๆ ตรงนี้เลย บังคับที่เดียวเลยนะครับ แล้วก็มาสตาร์ทตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเกจวัดต่างๆนะครับ เกจวัดรอบเกจ ความร้อนแรงดันแล้วก็ ไฟชาร์จต่างๆ ตัวนี้เกจใช้งานได้นะครับ ตัวนี้สตาร์ทสวิตช์นะครับ ไม่ต้องมาดึง ไม่ต้องมาใช้เชือกดึงนะครับ ตัวนี้สตาร์ทง่ายเลยใช้สวิตช์ด้วย แล้วก็มาดูในส่วนของ หอยโข่งกันนะครับ ตัวนี้ได้หอยโข่งมาตรฐานนะครับ ขนาด แปด นิ้วเลย เข้าออก แปด เข้า แปด ออก แปด นะครับ ตัวนี้ได้หอยโข่งมาตรฐานมอกด้วยนะครับ นี่ไม่ต้องห่วง standard ดีแล้วก็มีอะไรแน่นอนนะครับ ตัวนี้หอยโข่งขนาดใหญ่วาล์วเปิดปิดต่างๆ มีครบนะครับ ตัวนี้บอกก่อนไม่ต้องมาหอยโข่งแบบนี้รุ่นนี้ไม่ต้องมากรอกน้ำหัวกะโหลกเวลาจะดูดนะครับ สามารถใช้ระบบสุญญากาศใช้แรงดันของท่อไอเสีย เปิดปิดวาล์วสามารถอัดอัดอากาศแล้วก็ดูดน้ำขึ้นมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องกรอกน้ำแล้วก็มาโยกกันนะครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายเลยตัวนี้ไปตั้งที่หน้างานแล้วก็เปิดวาล์วดูดได้เลยนะครับ นี่ให้ดูสภาพด้านหลังก่อน นี่มีเพลามีแหนบนะครับ ตัวนี้ลากจูงได้เลยใช้หกล้อกระบะ ก็ลากได้นะครับ หรือจะใช้รถเครนยกใส่หลังรถเนี่ยก็ได้นะครับ มีหูยกด้านบนเป็นเหล็กรางหนานะครับ ตัวนี้ยกวางหลังรถไปที่ไซต์งานต่างๆได้นะครับ นี่แล้วก็เป็นรุ่น ซี พี สองร้อย วี ตัวนี้เหล็กรางหนานะครับ บอกก่อนเหล็กชัสซีเขาหนามาก แล้วก็หอยโข่งลูกเบอร์เริ่มเลยนี่แล้วก็ข้างบนนี้ถังสี่เหลี่ยมๆนี่คือถังน้ำมันนะครับ เป็นดีเซล เติมน้ำมันดีเซลใส่ตรงนี้แล้วก็ล็อกได้นะครับเนี่ยเอาไปใช้ที่ไซต์งานสูบน้ำด่วนๆตัวนี้รับประกันหมดเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยคือดูเครื่องยนต์อีกด้านหนึ่งนี่ แห้งนะครับ ให้ดูเลยเครื่องยนต์สภาพแห้งๆไดสตาร์ทไดชาร์จต่างๆ อยู่ครบนะครับ แล้วก็ได้หม้อน้ำลูกเบอร์เริ่มเลยนะครับ ตัวนี้เท่ากับหกล้อใหญ่เลยนะครับเนี่ยไม่ต้องห่วงระบายความร้อนดีแน่นอนอ้าวเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูน้องจาสตาร์ทดูให้ดูหน่อยครับมามาดูสตาร์ทเครื่องนะครับ ว่าเครื่องหลวมไหม นี่ทีเดียวนะครับ ติดแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวก็มาดูท่อไอเสียนะด้านบน ตัวนี้เครื่องไม่หลวมนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยไอเสียออกด้านบนนะครับ แล้วก็เครื่องติดแล้วนะครับ เนี่ยไม่ได้หลวมนะครับ เครื่องยังแน่นอยู่ แล้วก็มีวาล์วเปิดปิดตรงนี้สำหรับดันอากาศในกรณีที่เราจะต้องการล่อไม่ต้องล่อน้ำนะครับ เปิดสูญญากาศแล้วก็ดันอากาศ ใช้น้ำสูบน้ำขึ้นมาได้เลยนี่ ให้ดูเลย เครื่องยังดีอยู่ไม่หลวมด้วยไม่มีน้ำมันเยิ้มเลยนะครับให้ดูจริงๆเลยนะครับนี่แล้วก็เนี่ย ไม่มีไอดันออกมานะครับนี่ จากที่เติมน้ำมันเครื่องไม่มีตัวนี้เครื่องแน่นรับประกันแล้วก็มาดู หม้อน้ำกัน นี่ที่ผมให้ดูเลยน้ำไม่ดันนะครับเนี่ยน้ำวนดีนะครับเนี่ยให้ดูเลยนะครับเครื่องติดอยู่นะครับนี่ เครื่องหมุนอยู่นี่ให้ดูเลยก็ใครที่อยากได้เครื่องสูบน้ำไปใช้ด่วนๆใช้งานหนักๆใช้เหมาะสำหรับโรงงานขนาดใหญ่แปลงเกษตรขนาดใหญ่หรือไม่ใหญ่ก็ได้นะครับต้องการที่เคลื่อนย้ายแล้วก็สูบได้เร็วสูบได้หลายที่เอาไปใช้งานส่วนตัวเอาไปใช้งานรับจ้างเอาไปใช้งานด่วนๆน้ำท่วมสูบอย่างเงี้ยตัวนี้เอาไปใช้งานได้เลยนะครับสำหรับ เอส บี เราบอกราคานะครับตัวนี้เครื่องพร้อมชุดยกพร้อมหอยโข่งต่างๆแบบเนี้ยไม่รวมท่อนะครับไม่รวมท่อดูดตัวนี้อยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทเอาไปใช้งานได้เลยนะครับใครที่สนใจมาดูตัวจริงได้ที่ เอส บี Motor นะครับนี่ให้ดูว่าลมมันดูดไหมนะครับนี่ เนี่ยอากาศมีนะครับเนี่ยลมเป่านะครับนี่ขนาดยังไม่ได้เปิดวาล์วนะครับเนี่ยมีลมดูดได้จริงนะครับแล้วก็เกจต่างๆทำงานได้นะครับเกจวัดรอบต่างๆนี่อ่ะ ใครที่สนใจมาดูตัวจริงได้ที่ เอส บี Motor อยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับแถวห้างเซ็นทรัลนะครับ สำหรับใครที่กำลังหาอยู่บอกไว้ก่อนนะครับด่วนนะครับมีเครื่องเดียวหมดแล้วหมดเลยสำหรับวันนี้ผม เอส บี Motor ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ